สวัสดีค่ะพี่กกวันนี้พี่กุ๊กเกมนะคะจะมาอ่านมานาประจำวันให้ฟังนะคะในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม วันอังคารแล้วนะคะเวลาเดินทางมาเร็วมาก ในหัวข้อนะคะเปลี่ยนเป็นเกียร์ว่าง ขับรถกันนะ ในหัวเอ่อในพระคัมภีร์นะคะภายหลังไฟก็มีเสียงเบาๆในหนึ่งพงกษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อสิบสองค่ะ ภายหลังไฟก็มีเสียงเบาๆเรื่องราวมีอยู่ว่า ชายที่อยู่ข้างหน้าฉันตรงที่ล้างรถกำลังทำภารกิจ เขาตั้งใจเดินไปทางท้ายรถกระบะเพื่อปลดตะขอ ลากจูง ไม่ให้เกี่ยวไปโดนแปรง หมุนทำความสะอาดแรงสูงเขาจ่ายเงินให้กับพนักงานและนำรถ รางอัตโนมัติโดยใส่เกียร์เดินหน้าไว้ พนักงานตะโกนไล่หลังว่าเกียร์ว่างเกียร์ว่างแต่ กระจกหน้าต่าง รถถูกปิดไว้จึงไม่ได้ยินเขาพุ่งผ่านที่ล้างรถภายในสี่วินาที รถแทบจะไม่เปียกน้ำเลย เอลียามีภารกิจเช่นกันท่านยุ่งกับการรับใช้พระเจ้าในงานใหญ่ๆท่านเพิ่งเอาชนะพวกผู้เผยพระวจนะของพระบาอัลในการต่อสู้อย่างเหนือธรรมชาติซึ่งทำให้ท่านอ่อนล้าดูที่หนึ่งพงกษัตริย์บทที่สิบแปดข้อสิบหกถึงข้อสามสิบเก้า ท่านต้องการเวลาในการปลดเกียร์ว่าง พระเจ้านำเอลียาไปยังภูเขาโฮเรบ ที่ซึ่งพระองค์เคยปรากฏแก่โมเสส เมื่อนานมาแล้วอีกครั้งที่พระเจ้าทรงทำให้ภูเขาสะเทือน แต่พระองค์ไม่ได้ทรงอยู่ในลม ที่ทำให้หินแตกเป็นเสี่ยงๆในแผ่นดินไหวหรือไฟที่โหมกระหน่ำแต่พระเจ้าทรงมาพบเอลียาด้วยเสียงอันแผ่วเบา เอลียาได้ยินท่านก็เอาผ้าคลุมหน้าไว้ออกไปยืนอยู่ที่ปากถ้ำเพื่อ เมื่อพบพระเจ้า หนึ่งพงกษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อสิบสาม คุณและผมก็มีภารกิจ เราใส่เกียร์เดินหน้า ให้กับชีวิตของเราเพื่อทำสิ่งใหญ่ให้กับพระองค์ผู้ช่วยให้รอดแต่ถ้าเราไม่เคยเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ว่าง เราอาจพุ่งทะยานผ่านชีวิตไปอย่างเร็วและพลาดเทลงมา และพลาดการเทลงมาของพระวิญญาณ พระองค์ทรงตรัสกระซิบว่าจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า สดุดีบทที่สี่สิบหกข้อสิบ อย่าลืมปลดเกียร์ว่าง คำถามเพื่อคิดใคร่ครวญนะคะ คุณดำเนินชีวิตให้ช้าลงเพื่อใช้เวลากับพระบิดาอย่างไร เพราะอะไรช่วงเวลาของเกียร์ว่างจึงจำเป็นสำหรับคุณที่มักขับเคลื่อนไปข้างหน้า ใช้เวลาอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์หยุดนิ่ง เพราะว่าพระองค์คือพระเจ้า ขอบคุณค่ะ